นี่มาเปิดคลิปอยู่กลางทง กลางหน้า มาสาป่า สา สาสาเขาบก เจ้าของเครื่องมาสาไปแล้วแต่เจ้าของป่าเจ้าของหน้าเพิ่งจะมาหอด มาหอดก็ต้องมาหาเสบียง หาฟืนไปก่อไฟ นะครับเดินทางมาแต่ปทุม เพิ่งจะมาถึง นะเพิ่นสาไปทาแล้ว สาแรกอื่นอีกสาหนึ่ง เอามาหาฟืนไปก่อไฟก่อน ซากนกด้วย นกโดนยิงมาตายนู่น โดนยิงมาจากไหนไม่รู้มาตาย แห้งเลย ติดแล้ว ติดลึกมาไม่ได้เดี๋ยวไม่ลามทุ่งไปเลยเอาไม่ได้เอาไม่อยู่อีก นี่แต่เฟี้ยงแห้งหญ้าแห้ง นี่ถ้าเลือกตรงนี้ นี่ น้ำยังไม่แห้งเลยได้แล้วขึ้นมาแล้ว ตัวใหญ่นะสองตัวโลเลยนะ
อันนี้เอามายิงรัดอีกสักน้อยนั่น
โอ้ โอ้ยมีไม่โอ้ขางัด ไม่มาไปชิวเก็บกิน แต่แต่แต่
โอ้ตัวเป็นโลเลย
เออในในคู่นึงล่ะ คู่นึงล่ะนี่อืม
ไงไล่มาเข้ามา นั่งอยู่เลย ไปไปมากกูจะจับตัวตัวนี้พ่อ
อืม สั่นแล้ว
หลายอยู่ปลาหน่อย
ปลาปลาหน่อยเอาไว้เนี่ยเขาแก่คน
ไม่มีเลย โอ้โหสิพวกนี้ไม่ตะโกนทุกคนแนปลาตัวนี้นะ
บ่วิ เอาก็เหลือใหม่นะเอาปลาไปไหน
จับมันเอง
อืม
อืม นี่จับปลามาอยู่ตัวนี้
บ่
โอ้ตัวใหญ่เลย
มาหลากมาอีก เมื่อไหร่นั่นบาท
ยัง
หืม
มดตาย
นั่นอยู่ในโพรงนั่นเต็มเลย
บ้านนี้
พี่พวงพี่
อาญะเลย
เอาถุงมาเฟกเอาถุงมาครอบตัวนี้เลย
นั่นน่ะหัวซองเขารู้ถุงข้างหลังเมฆ
ใส่เลยนี่ถุงนี่มา แล้วไปขึ้นเต้นไฟเด้อมันเอาง่ายเด้อ
เดี๋ยว
สม
อืม
มานี่มา
ไม่เอาล่ะ
มันดันนี่มันสิกิ้งลงกูก็แขนกูก็บ่ค่อยดี
ได้ทั้งสี่
บ่เออดันไว้กูสิโจมขึ้นให้มันไหลออก อืม โอ้โหโอ้โหเอาไปไปหมุน ไปถึงเออหมดแล้วอ่ะ
อือสั่นไป
พอหมด หลายโพดละปลา ไอ้ นี่อะไรอ่ะเอาใส่ถุง เดี๋ยวเราตัว ตัวใหญ่ๆหางยาวๆโอ้นี่
อยู่หมองตีเดียว
เนี่ยมันเสียเลยตัวน้อยเสียว่าเป็นหยังอันนี้ จับปลามวนครับ เอาเอาลง
จับเท่ๆเด้อเมฆ
เอาไปพูดกันพูดพูดไปเอาตัวนั้นต่อบานี่
จับลงยูทูบ เด้
โอ้ท้ายแล้ววะ
ตายแล้วจับลง YouTube เด้
ได้ได้ท้ายตัวใหญ่ยักษ์เสียไปล่ะ
เห็นถ่ายถ่ายถ่าย
ที่อยู่ในโคนพี่ได้อยู่ อ่ะ ด้วยใส่กันโอ้ปลาเด็กนี่พี่
เอาแต่ตัวใหญ่อ่ะ
อืมงั้นเอาตัวใหญ่ถ้ามันไปฮะ คั่วยากกินยากไปถึง
ไปเข่งก็ สักหน่อยอยู่
ไปเข็งแสบด้วยนะนั่น
มีเกี่ยวค้างใบเงี้ยหลาย
ขังโดนมาแสบ
บ่พูดถึงว่าบอกวันน่ะไม่ผิดแม่งสินี่มันไปเข่งน้อย
ไม่เข็ง
โอ้ยปลาเจ้าทิ้งเนี่ย
ว่าหอยดีอยู่
เอาเอาขึ้นมาก่อนดิ
แล้วเอาไปก้อนเมฆมันล่างยากเอาไปก่อน
สม
เอา
เอาเทไปใส่กัน
มึงฟ้าสองมึง เทเทร่วมไปกัน
อืม
เออโอ้ยขาเผลอสุดทำไมยิงไปใส่กันโอ้ยเดี๋ยวแต่สนองถึงไม่ เต็มเต็มเลยโอ้ย
อืม
สมาชิกหน่อยไว้มื้อนี้
เออสมาชิกหน่อยมันก็เลยรัดปลาไหมขุดไปตัวง่ายกับไปหลายตัวแหละ โอ้ย ห่วย อย่าว่าเด้ออันยังล่ะ เออเฮ้ย เฮ้ย
ยัง
อย่าจริง
ไปเมฆออกแล้วนั่น
มันหยาบหยาบขึ้นงูปลานี่แล้ว
หืม ไม่ยาก
รวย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 ฮะตีนหยาเว้ยปลาไหลก็สิเมื่อนลวดเลยลุยลุยซะเนาะ มา โอ้มีปะยกปะ งัดปะ
งัดเลยพี่คนมันแตก มันไม่มีของงัด ไหนข้อสงสัย
เอามางัดมาทั้งพี่
ได้เห็ดเล่นเพิ่นติตีกองแรง
แล้วตีแท้แล้วนี่
ว่าอย่างเดี๋ยวตี
มีอยู่สามคนเท่านี้
นี่อ่ะ
โอ้ย โอ้ยไม่จะไปขึ้นหน่อย
เอาแต่ตัวใหญ่ปีหน้ายังเอาตัวตัว น้อย
แม่นจะตัวมันหนีปล่อยซะ ตัวมันใหญ่
ตัว
เออ
ใหม่มันใหญ่
เอาลงเดี๋ยว
เอาลงลง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังล่ะ โอ้ยสนองคือต้องหันตายตายตาย
ตัวนี้อยู่เนาะ
ระวังเด้อเมฆปลาดุกเด่น
ระวังระวังอย่าใจร้อนอย่าไปคุ้มมาก ไม่จำเป็นอย่าไปปะทะมัน จับตายโลดได้เลยครับไป
โอ้ยนั่นนั่นโอ้ยหมอกกว่าขึ้นเก็บมัน
ยังบ่
เก็บมันเข่าห้ำเนาะ
ยังบ่เดี๋ยวปากมันนะเออเอาไหม
เออ เอาไหนมันไปทางไหนล่ะมันไปทางเก่าตัว
เอาขึ้นได้ไหมเจ้า
ได้ได้
เอาไปด้วย
ยกมายกโซ่ยังหน่อยไหม
อืม
บังเดียวนี่
อืมบางเดียว
บังเดียว
ที่เรียกว่าว่าสิบ่เหลือเด้
เรื่องได้ปลานี่
โอ้
สิบ่เหลือมันคือปลาเด้อ มันไปบ่มามันบ่แม่นก็จะเสียตัวไหนไหนไหนเสืออะไร
บังเดียว
เฮ้ยกันบ่เหลือมันเขาแย่งเราหั่น
คนเฮ็ดก็เฮ็ดไป โอ้ ไปทั้ง ออมเอออมนั่นล่ะใส่น้ำหน่อยๆออม
ปลาควายจะเห็นจะเห็นยากปลาควายมันต้องมาทั้งต้มยำทั้งหนึ่งทั้งสั้น
ปลากับกรอบผัดเผ็ด
เออปลาควายก็จะไปอ้อมกับบ่คือมันคนละสิ้น
นี่อย่างเดียวคือทอดกรอบผัดเผ็ด ปลาคอนี่แซ่บก็มุกเลย แปรตากับว่าเขาปานใด แปรตากับว่าสิกล่อง
แหลมติล่ะแหลม
อันนั้น ให้นก มันเฮ็ดอันทอดแล้วก็เฮ็ดยำบักม่วงไงราด
เออ
เกลืออยู่เด้
เอ้างัวมาได้ไสคือหลาย
น้องแรก แม่นอยู่บ่ น้องแรก เอามือว่ามันอยู่เอาฝุ่นนี่ล่ะเออมื้อนี้เขาอยากปล่อยลงที่ น้องแรกของเขาเนี่ย โอ้ยแสดงว่าแสดงมื้อนี้เขาอยากปล่อยลงที่มานี่เมื่อวานนี้เขาอยากปล่อยลงฝุ่นเนี่ยแต่รถไถไถลงไฟไงผมแรงไกล
น้ำปกป้องที่เนาะสันนิบาตน้ำปลูกผักปลูกหญ้าน้ำน้ำน้ำ มันใจขาดเมื่อวานมันไปกินสายไงน้ำน้ำปูว่า
ลืม ลืมหยังบ่ลืมลืมหมอ หมอบ่มีหู
ใจขาด
ลาโรงเรียนแล้ว
บัน
วันไหนกระเพี้ยวมาเดี๋ยวว่า
ต้มแล้วต้องตักออกเอา
วิเอาไปไหมนะไหม
อยากลงไปนั่งเฝ้า
หาผ่าก็บ่มี
เอาไปไหมไม่ไหมนั่นไม่หวานนะนะนั่น
พอได้ได้หรอกตักออกนี่แหละ
โยม
มันจะจม
เอาไม่ไหม
เมื่อลงหันได้ไกลอย่าไปไกลหลาย
อยากลงคนบ่ลงดอกลูก
พูดไปตะแบงนั่นนะ
มันสูบน้ำเขาเบิ่แล้วเดี๋ยวจะไปลงได้แม่เฮ็ดฟ้าให้ลงดอก ไปปล่อยปลาจับทุกหัน
วัดนี่หรอก
โอ้ยมาแล้วมัน
เย็นแล้วกินข้าวเย็นอยู่นี่แหละ เออถ้วยจุ่มเลยถ้วยตักเลย
ถ้าดูก็ดูกันมีธุระแน่หรอปู
เอาถ้วยลงเลย
กระเทยนายเขามุ่งมากลางนอนแล้วดีนะ
ปกติธุระดูอยู่
เฮ้ย นี่
ฮะ
นี่
เอาเสี้ยนเสี้ยนมัน
นี่นั่นนะนี่
ว่าดีแล้วจ้ะ
เขาใส่ยังไง
มือป้องเลย
อ่า
พ่อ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 
โจมไปหันบานมึง
ต้องใช้ไม่ใหม่เด้ห่อนอยู่เด้
เอาไว้เอาไว้ในก้อนไว้หันก้อน
มึงอย่ามาเตะขวามเด้อบอกสกายถามกินเด้อ เอาเอาหลุมนี่ก็ได้ดอก
ไม่ได้ว่าไงหรอก
แล้วตัวหนึ่งเนี่ย
โอ้มันลงจกกี่ดินมาหันแล้วหามัน
หนึ่งย่ำไหนไปกินจักเทีย
ทั้งเธอกี่เดือนมันก็สิติดมือเนี่ย
มาแล้วพี่น้องกินเขา
ทั้งทั้งเงิน
กินข้าวมันไม่กินข้าวป่าได้กินข้าวทุ่งนา
หนึ่งมันก็ ใส่พอดีเนาะ
ฉันเป็นของเย็นหน่อยฉันได้กับฉันนั่น
แม่นี่หวะ
ทั้งเป็นน้ำเขาทั้ง
พัฒนาเลยบ่
เธอกี่ต้ม
สาวโรงงานเลย
อืม
โอ้ย
ฉันเป็นข้าวเย็นหนึ่ง เราอุ่นอุณหภูมิมันไม่ได้
อาจารย์มาใส่ปลาไปทางคุณ
ข้าวของเรามันนิ่มอยู่แล้วถ้าอุ่นหนึ่งสองครั้งนี้
แต่ว่าหมูนี่ไม่มีก้อยปลาเด้ออีสานบ้านเรามีแต่เปี้ยงปลา
หมูจะได้มาตรฐาน
อีสานบ้านเราไม่กินปลาดิบ
บ่บ่ายมันเสียต่อต่อกันมาเรื่อยๆ
อีสานบ้านเราไม่กินปลาดิบเด้
ปลามันดีที่สุดแล้ว
ย่างปลาปิ้งปลาก้อยก้อยปลาไม่มี
ผู้เฒ่าที่ว่า
พักก็ไปกินก็ตำบัก
สมัย
ปล่อยพ่อท่าน
อยู่ได้มันโดน
เออบ่ต้องก้อยมันทำ
ย้อนปลาย้อน
ก้อยบ้านก็ได้
ก้อยดอกกินตั้งนี่กัน
เออก้อยมันก้อยเดี๋ยวจะกินมันจะเป็นพยาธิในลำไส้
นั่นแหละ
บ้านไหนหน่อย
ก้อยก้นตาด้วย
เนี่ยก็เจ้า
แต่ว่าเลี้ยงกินต้องกับปกแน่
กูเป็นคนสะอาด
ไปครับเจ้าคน
ไอ้อีหยังไงไอ้เขาเอิ้นอีหยังไง ผม ผม ผมคนสะอาดแต่ไม่ ผมคนผมคนผมคนสกปรกแต่ผมรักสะอาด
อืม
ข้ามุกตัวนี้ มันมันไม่เคยหลอดดิ ผมคนสกปรก แต่ผมก็รักสะอาดอย่างนั้น
อีหลามานั่งข้างพ่อเมฆก็ได้นี่นั่งข้างปูก็ได้นี่นั่งข้างปูก็ได้เนี่ย
มาพี่มา
นั่งนี่นั่งขางอ้ายนะนั่งหันละเออนั่งหันนั่งหัน
เ
อืม
เบิ่งแล้วเบิ่งแล้วมะขามในถุงอ๋ออยู่
มันอย่างนั่งใกล้
เขาย่างแบบบังคับค่ะ
ๆมันอย่างนั่งใกล้ๆเพราะยังผม
ถุงมันใหญ่เลยถุงมะขามเด็ดเงี้ย
เอาเมฆเอาทำไมมึงเอาละนี่
น้ำเลย
จังหวัดแซ่บภาคหวานนี่
ว่าเท่าสมัยก่อนมันกินผักกินปลากิน
อย่าไปกินขี้มันเนี่ยล่ะ อย่าไปกินไฟมันเล็กหน่อยมันหนามึน
จังตับไก่
ว่าไอ้อย่างมึงเหี่ยไก่
ปลาบ้านนั่งอย่างนี้แหละช่วงนี้มันแซ่บแต่ว่าตันหลังบนข่อยจี้ไปกับพ่อชัยดิ
มันอันนั้นแล้ว
ตันเรียนตามไอ้
เลยมันห้องถอยหน่อยๆใส่ยังมาถอยยืดยืมนะ
มัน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 เป็นคนละเรื่องไปเลยเนี่ย แต่ว่าช่วงนี้แซ่บแซ่บทาง
มันดีป่ะ
คุณเบิ้งกล้องเบิ้งกล้อง
โอ้โหเก่งจังเลยเว้ย
เอาลงมาดิเอาลงกระมัง